การเลือกบ้านบ้านหันหน้าทิศไหนดีที่สุด
หันหน้าทิศไหนดีที่สุด ทิศไหนอะ <laughs> ก็ถ้าตามหลักฮวงจุ้ย เขาบอกว่าทิศใต้ดีที่สุดเป็นทิศที่ สามารถเขาเรียกอะไรนะเป็นทิศที่ ถ้าเราทำงานอ่ะเราจะได้รับพลังที่แบบทำให้กิจการเจริญเติบโตนะครับ แต่ก็ถ้าเป็นทิศเหนือเนี่ยเขาบอกว่ามันจะกลายเป็นทำเท่าเดิมอะแต่ผลที่ได้รับมันจะหายไป เกินครึ่งด้วยซ้ำนะครับแต่สำหรับผมแล้วผมว่าทิศที่ผมชอบเนาะ ชอบทิศเหนือมากกว่าเพราะว่าแดดมัน ช่วงบ่ายแดดมันจะโดนไม่เต็มที่
อืม
มันจะร้อนน้อยกว่านะครับแต่แล้วแต่ความเชื่อนะ แต่เอาจริงๆนะครับจากการขายบ้านมา ทิศไม่ค่อยมีผลอะไรมากหรอกครับทิศไม่ค่อยมีผลอะไรมากเพราะว่าบ้านถ้าเป็นบ้านมือสองเราหนึ่งก็เลือกทิศไม่ได้เนาะแล้วโครงการส่วนใหญ่ไม่หันเหนือก็หันใต้
ใช่ค่ะ
นั้นเอาจริงทิศไหนก็ได้ครับขอให้ถูกใจบ้านเนี่ยผมว่าแล้วยิ่งเป็นบ้านมือสองได้แล้วนะครับเราก็ไม่ได้เลือกอะไรมากแต่ถ้าเป็นบ้านมือหนึ่งเราไปเลือกเนี่ยก็ดูทิศ ไหนก็ได้ที่แบบรถจอดรถบ้านโปร่งสบายอ่ะแค่นั้นเองอย่าไปยึดติดอะไรกับมันมากเลยครับไอ้ต่อให้เป็นหลักของฮวงจุ้ยอะไรก็ตามเนาะมันก็เป็นหลักของฮวงจุ้ยแหละนะครับเราสำหรับผมว่า ถ้าเราขยันนะครับฮวงจุ้ยไหนเราก็สามารถประสบความสำเร็จได้จริงไหม
แต่ก็อยู่ที่แหละค่ะว่าชอบทิศไหนเอาสำหรับหญิงก็คือทิศไหนก็ได้ที่แบบว่า
อืม
โดนแดดน้อยที่สุดเอาง่ายๆ
อืม แต่บางคนบอกว่า
บาง
ทิศไหนแล้วแบบอยากประสบความสำเร็จนะครับแบบ
อันนี้มันอยู่ที่ของแต่ละบุคคลละกันเอางี้ดีกว่า
ต้องหันทิศไหนอย่างเงี้ย ถ้าถามผมแล้วทิศไหนก็ประสบความสำเร็จได้ครับถ้าเราขยัน จริงไหม นะบางคนเลือกทิศบ้านซะจน ไม่มีความสุขอะครับ เลือกแล้วไม่ได้มีความสุข สมมุติซื้อไปแล้วมีคนมาทักปรากฏว่าทิศแบบเฮ้ยมันไม่เป็นทิศที่ดีอย่างเงี้ย ปรากฏว่าอยู่บ้านแล้วไม่มีความสุขแบบนั้นผมว่าก็ไม่โอเคเนาะงั้นทิศไหนก็ได้เราอยู่แล้วมีความสุขขยันทำงานประสบความสำเร็จได้หมดอย่าไปซีเรียสมากอย่าไปยึดติดมันมาก โอเค